สวัสดีค่ะ ดุษณีสปาชาแนลค่ะ มื้อนี้อยู่ว่างๆรอสรงน้ำพระ มาฟังหมอลำสายยนต์ จักหน่อยๆกวนๆหมอลำสายยนต์เอาจวดจวดจักบาทดูล่ะ ฟังนำกันค่ะอยู่ว่างๆถ้ารอเวลาบ่าย ดีก็อยู่เปล่าๆเนาะพี่น้องเนาะ
ชีวิตนางห้างอย่างผม ชีวิตห่างห้างอย่างผมเจ็บปวดระบมมามากแล้ว มีแฟนไม่นานก็เจวชาวบ้านเขาเสียวบ้าบ้าพอห้าง เพื่อคลายความเหงาผมจึงกินเหล้าดับเศร้ารางราง ร้องเพลงขาดนางเพื่อมีแม่ห้างมาสนใจเพื่อมีแม่ห้างมาสนใจ พอห้างก็สั่งเถอะครับเมาแล้วผมหลับสบายสบาย บ่มีหวยมดแดงสายกับคนหลายใจนอนใสบ่เคียง ขวดเหล้าแทนหมอนฟุตบาทก็นอนนิ่มดีกว่าเตียง เมื่อขาดคู่เคียงแล้วผมจะเกี่ยงไปหาเตียงทำไมแล้วผมจะเกี่ยงไปหาเตียงทำไมแล้วปล่อยมันไป ตามเรื่องคันบ่ฟังเสียงตายถิ่มก็สร้างตามภาษาไม่ชีวิตห่างๆตามภาษาไม่ชีวิตห่างๆความหวังมางหุ่นทลายสิเป็นสิตายบ่สนแล้วบ่สนแล้ว โยกเหล้า ยกเบียร์มาลินเอาแค่พอวินจักสองสามแก้ว บ่สนกับโลกปวดแขว ขอขวดขอแก้วยึกไหลยึกแอวแล้วไปตามเสียงเพลงละไผ่สิเสียงผม